ต้องฟังนางเอกชื่อดังเผยสถานะล่าสุดกับพระเอกสุดฮอตเป็นอีกหนึ่งคู่พระนางเบอร์ต้นของเมืองไทยที่ถูกจับจิ้นและลุ้นขยับสถานะระหว่างใบเฟิร์นพิมชนกกับนายณภัทรลูกชายของแม่หมูพิมพกาโดยทั้งคู่ก็ทั้งร่วมงานกันและนอกจอใบเฟิร์นก็มีไปเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่หมูด้วยยิ่งทำให้ลุ้นว่าใช่คนพิเศษของบ้านแม่หมูหรือเปล่าล่าสุดใบเฟิร์นได้เป็นแขกรับเชิญในรายการของบอยพิษณุในช่อง YouTube ในตอนสาวสวยหน้าใสใบเฟิร์นพิมชนกมาบุกบ้านลุงบอยซึ่งมีบางช่วงบางตอนที่พี่บอยถามใบเฟิร์นว่าเป็นแฟนกันจริงปะเนี่ยใบเฟิร์นตอบทันทีเลยค่ะว่าไม่ใกล้เลยไม่ใกล้คำว่าแฟนเลยมันเป็นเพื่อนจริงๆอ่ะพี่บอยเพื่อนมาตั้งแต่ในหนังแล้วก็มันจะไม่ใช่เคมีมีแบบมันเป็นแบบเข้าใจกันมากๆมันหวังดีต่อกันมากๆแต่มันไม่ใช่แบบที่เป็นไปอย่างอื่นเลยไม่ใกล้เลยนะแม่หมูรักนี่นะลูกสาวแม่ตามใจหมดอะใครทำอะไรผิดลูกสาวไม่ผิดทั้งนั้นเอาเป็นว่าไม่ว่าจะกี่บทสัมภาษณ์พวกเขาก็ยืนยันสถานะเหมือนเดิมว่าคือเพื่อนกันนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณค่ะ